สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีเข้าสู่ช่องนัทชาแนลอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนอาหารเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนเมนูกันพี่น้อง จะมาพาพี่น้องมากินป่นพี่น้อง ป่นเห็ดเข็มเนาะ กับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก แล้วก็จะมีทอดน่องไก่พี่น้อง กับแกล้มก็จะมีหมากงูเงี้ยวต้มเนาะ แล้วก็หน่อไม้ต้มนำพี่น้อง เข้ากับแจ่วปลาแดกเลย กับมะระต้มคือเก่าพี่น้อง นี่ มาพี่น้องมา พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องให้เฮาแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาแหน่พี่น้อง มา โอเคพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้ว ลงมือเลยพี่น้อง มา เพื่อบ่ให้ชักช้าเสียเวลา <laughs> กับข้าวเหนียวเต็มติ๊บคือเก่าพี่น้อง นี่พี่น้อง ติ๊บข้าวบักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย คักอยู่ได้ หน่อไม้ต้มกับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก ย่างก่อนแล้วค่อยมาป่นพี่น้อง มันจั่งหอมดีพี่น้อง เข้าท่าเว้ย แกล้มกับมะระต้มขมอำลำเลย ขออนุญาตไว้ลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันสิโล่งๆ นะคะเนี่ย โอ้ คักอยู่เด้ แซ่บหมดซุแนวเลย หวานดีพี่น้อง หมากงูเงี้ยวนี่หวาน แต่ป่นเห็ดเข็มนี่หอมพี่น้อง เหงื่อออกเลย ເອົາ ຈັ່ງໃດເຮົາກະຂໍຢຸດຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບອົກຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ແລະ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເนาະ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเฮาให้เนาะ ຈັ່ງໃດກະຝາກแด่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องเฮานำเนาะ. สำหรับคลิปนี้กะเฮาขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง. สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี.